เอามาให้กูเขียนเลยมึงดูมึงเขียนกูสิ
มันน่ารักเชื่อกู
เกลียดมากเลยโอ้โหเอามาเลยมึงเอามาเลยมา กูจะเขียนกูมา กูจะวาด
นักเรียนเคารพ
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน
ครูแจนคะหนูมีคำถามค่ะ
จ้ะ
ปกติเคเบิลไม่เคยขาดเรียน ขนาดป่วยก็ยังมาเรียน ครูแจนพอจะรู้ไหมคะว่าทำไมเคเบิลถึงไม่มาเรียน
ทุกคน ครูมีเรื่องจะแจ้งนะ ตอนนี้เคเบิลเพื่อนของพวกเรา หายตัวไป ตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อน ตอนนี้ทางบ้านของเคเบิลและครูกำลังตามหาเขาอยู่ ถ้าใครได้เจอเคเบิล หรือได้รับการติดต่อจากเคเบิล ช่วยรีบบอกครูด้วยนะ
ที่เคเบิลหายไป เป็นเพราะเคเบิลไม่พอใจที่เปลี่ยนตัวแทนแข่งตอบปัญหาภาษาไทยจากอีฟมาเป็นหนูหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกจ้ะ
แล้วไงอะถ้าเป็นเพราะเรื่องนั้นจริงอะ มึงจะสละสิทธิ์ให้อีฟปะล่ะ
เอาล่ะ นักเรียน เรามาเรียนกันก่อนดีกว่า
เป็นกูอะ สละสิทธิ์นานแล้วนะ ไม่น่าด้านอยู่แบบนี้หรอก มึงอะ
ตอนนี้ไอ้เคนมันยังอยู่แก๊งพี่เจ๋งวะ กูว่าไม่ work ละ มันอันตรายเกินไป กูว่าไอ้เคนจะไปแล้วไม่กลับว่ะ
แล้วพวกมึงต้องการให้พวกกูทำอะไร
พวกกูสองคนอยากพามันออกมา กูคิดว่าพวกมึงสองคนน่าจะช่วยมันได้
แต่เอาตรงๆนะ กูไม่อยากให้ไอเซนไปยุ่งกับแก๊งไอ้เจ๋งวะ
กูเข้าใจนะเว้ย แต่ถ้าไม่ใช่ไอ้เซนน่ะ แล้วใครมันจะไปซัดพี่เจ๋งลงวะ
มันก็ยังมีอีกหลายวิธีนะเว้ย ที่จะทำให้เคนออกจากแก๊งนั้นได้ โดยไม่ต้องใช้กำลัง
ยังไงไว้ชิน